สวัสดีครับ Huami Solarcell นะครับมาติดตั้ง เครื่องตะบันน้ำนะครับหรือเครื่องเพิ่มอากาศในน้ำนะครับ อยู่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ เทสระบบครับผม ตัวนี้ใช้แผงโพลีฮาฟเซลล์สองแผงนะครับผม ดูการทำงานครับผม บำบัดน้ำเสียนะครับ ใครที่มีบ่อกุ้งบ่อปลานะครับสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ Huami Solarcell นะครับ ครับขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผม